ตะวะอิอา วะมะอิอะตะออิอี ยีตอ ตานวากมตตอกมะนาโนอตี มะนาอิยา ตัม
สังคม
ตากม
ศึกษา
วิจา ตามดินเด อา อาเดียกัมเต วะ
แผนผัง
แมอา
ความคิด
วาดิ
เรื่อง
เดีย
ประเพณี
บะเบยี
และ
เน
วัฒนธรรม
วะนะ งะงะ
วั
วะ
ฒ
นะ
น
นะ
ธรรม
ตัม
ที่
ยี
เกี่ยวข้อง
ยะโร
กับ
ตัง
การ
จา
ดำเนิน
กำเล
ชีวิต
ยีวิ
คนไทย
กองกาย
คนไทย
กอนกาย
คน
กอ
ไทย
การ
ไทย
ไอ
การดำเนินชีวิต
จะ จางกำยี
การ
ตา
ดำเนิน
ดะ ตามเด
ชีวิต
ยีวิ
การ
จา
อุป
บุดา
สมบท
บอมโอ
สม
ดม
บท
บ
การ
กา
บรรพชา
ปะอะยา
บรร
ปัน
พ
นะ
ชา
นา
งานเผาศพ
นาเอาบุ
ลอยกระทง
บ ดาโล
ทำบุญ
กำโอ
ตักบาตร
ตะปา
การตาย
กางกาย
งานเผาศพ
นางบำตัว
การฝังศพ
ลา ปะปง
การเกิด
ลาดือ
ทำขวัญ
ตามวัน
เด็กแรกเกิด
เดเดอี
เด็ก
เด
แรกเกิด
เด เดอี
แรก
เด
เกิด
เด
เกิด
เด ตามดินเด ไองาเยีย
บันทึก
บะเด
การ
จา
เข้าร่วม
เงาเอือ
ประเพณี
บะเดอี
และ
เน
วัฒนธรรม
วะอาอาอัม
ที่
ยี ยี
เกี่ยวข้อง
ยาโร
กับ
ดา
การดำเนิน
ยามาเน
ชีวิต
ดิดี
ของนักเรียน
งอนาเอีย
ประเพ
นะ
ณี
มาเนยี
ที่
ยี
นักเรียน
นาเอีย
เข้าร่วม
งอเอีย
เข้าร่วม
งอเอือม
เข้า
เอา
ร่วม
เอือม
ประเพณี
มาเนยี
ตักบาตร
ตาตา
เทโว
เยโย
กิจกรรม
ดิจากรรม
ที่เข้าร่วม
ดิงองเอือ
แห่เทียน
แยเดีย
พรรษา
ตาตา
ทำบุญ
ดำเบือ
ตักบาตร
ตาตา
รับพร
ทำโต
รับ
นะ
พร
อ
จากพระ
นะนะ
ประโยชน์
ยาโบ
ที่ได้รับ
ดินานะ
มีใจ
ดีใจ
เอื้อเฟื้อ
งอเรือ
เผื่อแผ
เย่เอ
ทำให้
ทำให้
จิตใจ
ดีใจ
สงบสุข
ตาเอตาอุ ขอบคุณ
สงบ
ตาเบ
สุข
บุ ขอบคุณอา